สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้จะมาแนะนำแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจนักบู๊สู้ยิบตา เพิ่งเอาเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆโดยที่ไม่มีเค้าลางมาก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้เลย ระยะเวลาให้ซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ สิบหก กันยายนจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายน ก็คือภายในเดือนกันยายนนี้นะ ได้อะไรบ้าง เอาดีก่อน เดี๋ยวดูก่อน จ่ายเท่าไหร่ แสนห้าหมื่นไดมอนด์นะครับ แต่ถ้าไปซื้อกับแม่ค้าก็น่าจะได้ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เอาแสนห้าหมื่นคูณจุดแปดศูนย์ จะเหลือประมาณแสนสองถ้าซื้อแม่ค้านะ ดังนั้นหาแม่ค้าจะถูกกว่าเดิมเยอะ อ่ะ เรามาคุยกันที่ แสนสองพันสองร้อย บาทได้อะไรบ้าง อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแพ็กเกจนักบู๊ เข้าใจก่อนนะครับว่าของสวมใส่บนตัวเราอะ กด ไอ ขึ้นมานะครับ มันจะมีของที่เหมาะกับ พี วี อี กับ พี วี พี สองอย่าง อย่างที่ผมใส่เนี่ยคือเหมาะกับ พี วี อี แต่ถ้าคุณอยาก พี วี พี ขึ้นมา มันจะมีอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยนไป คือหนึ่งนะครับ อาวุธ อาวุธต้องเปลี่ยน สอง อัญมณีบาง บาง บางชิ้นต้องเปลี่ยนนะครับ สาม ประดับ หก ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะเป็นอีกชุดหนึ่ง แล้วก็สี่ โซชิล ชุดใหม่ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนนะครับ นี่คือถ้าคุณอยากจะ พี วี พี อันนี้ผมก็จะมีโซชิล พี วี พี อยู่ชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเก่าแล้วล่ะ ผมไม่ได้เล่นนานละ อันนี้ก็ถือว่ากระจอกไปละ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะอยากจะรู้จักกับของ พี วี พี คุณก็ต้องมาที่นี่ก่อนนะ นี่ เนี่ย อีโอชิน นะครับ สงครามนะครับ กดเข้าไป พวกเนี้ยมันจะใช้เหรียญ มันจะใช้แก้วมังกรแลก แก้วมังกรได้ยังไง ได้จากการไปเล่นลมหวนเบโลกาเหล่ากูล แล้วก็ฐานจักรนาริวนะครับ พวก พวก พี วี พี หกหก อ่ะ ที่คิดของนะครับ ที่ไม่ใช่ ไม่คิดของหนึ่งหนึ่งนะ หนึ่งหนึ่งสามสาม นะ เนี่ย <coughs> แล้วไปที่หน้าสองนะครับ ไปที่หน้าสอง คุณจะเห็นว่า นี่ ของ พี วี พี นะครับ เจ๋งๆ แรงๆ หกชิ้น ก็คือแหวน ต่างหู สร้อยคอ เข็มขัด สร้อยข้อมือ ถุงมือพฤกษา มาอยู่ตรงนี้ ใช้อะไรแลก เหรียญฮกซงกึนนะครับ อันนี้ผมมีเยอะ แต่ผมไม่ได้แลก เหรียญฮก ฮกซงกึนได้ยังไง เอ่อ กด เอ็ม นะครับ อ่ะ ไปดูเหรียญฮกซงกึน จะอยู่ที่นี่นะครับ วิหารแสงสะท้อนเนี่ย ถ้าคุณชนะนะครับ ชนะอาจารย์ฮงได้นะ ก็จะได้เหรียญฮกซงกึนนะครับ เป็นของรางวัล ดังนั้นอย่างน้อยๆคุณต้องมีพื้นฐานการลงลง อ่า พี วี อี Dungeon หนึ่งคนได้เก่งกาจนะครับ ถึงจะหามาได้ พวกนี้ใช้เหรียญฮกทรงกลืนแรก ถ้าอยากอัปเกรดก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ดาวมังกรฟ้าหรือใช้ตัวมันเองนะครับ ถ้าใช้ดาวมังกรฟ้าก็สะดวกหน่อยนะครับ ถ้าใช้ตัวมันเองคุณก็ต้องมีเหรียญฮกทรงกลืนเยอะหน่อย แลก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 มานะครับ คุณจะได้หกชิ้นนี้มาใหม่ status ของพวก พี วี อี พี วี พี มันต่างกันตรงที่ ถ้าเป็น พี วี พี เนี่ย มันจะเน้นไปที่โจมตีบุคคลนะครับ แล้วก็ป้องกัน critical พวกนี้นะครับ โจมตีบุคคล ป้องกัน critical ฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรพวกนี้ที่ทำให้คุณมีชีวิตรอดอยู่ใน พี วี พี ได้นานขึ้น ได้เปรียบในทาง พี วี พี จะเป็นแบบนั้นนะครับ Soul Shield ก็เช่นกัน อ่า มาดู Soul Shield Soul Shield ที่คุณจะได้รับจากในนี้จะเป็น Soul Shield มังกรสมุทร ส่วนที่ หนึ่งถึงสาม ก็คือตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม Soul Shield มังกรสมุทรได้ยังไง เหรียญมังกรสมุทร เหรียญมังกรสมุทรหามายังไง ก็เอาแก้วมังกรเนี่ยมาแลกนะครับ เหรียญมังกรสมุทร ดังนั้นในส่วนของ Soul Shield เนี่ย กว่าคุณจะได้ option ที่ถูกใจหรือว่าทำให้มันเต็มได้ มันจะต้องใช้แก้วมังกรเยอะมากนะครับ คุณต้องเป็นขา พี วี พี จริงๆ คุณถึงจะมี Soul Shield มังกรสมุทรครบเซตนะครับ แต่ว่าในแพ็คเนี้ยเขาให้มาสามชิ้น อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวทำความรู้จักของ พี วี พี นะ เหลือสุดท้าย อ่ะ เป็นอาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยเขาจะให้อาวุธเพลิงพยัคฆ์ขั้นเก้า ซึ่งณตอนเนี้ยอาวุธ พี วี พี เนี่ยเต็มที่เต็มขั้นเลยมันคือมังกรสมุทรนะครับ เอ่อ ย้อนมาดูนี่คือเพลิงพยัคฆ์ เพลิงพยัคฆ์ก็ <coughs> เกือบเต็มขั้นนะครับ อยู่ตรงนี้ขั้นเก้าเลยนะ ก็คือได้มาปุ๊บเนี่ยคุณพร้อมขึ้นมังกรสมุทรเลย เพียงแค่หาลูกแก้วมังกรสมุทรหกสิบสี่ลูกนะครับ ก็ขึ้นและของพวกนี้ขึ้นได้ นี่ก็หาได้จากในเกม หาซื้อได้ตลาด นี่ก็ตลาดตลาดนะครับ อันนี้ก็ต้องหาเองในดันนะ หรือซื้อหรือแลกแล้วแต่คุณ อ่ะ ทีนี้มา มาดูแพ็กเกจต่อนะ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ดู อ่า ได้ สิ่งที่ <coughs> พันห้าร้อย จ่ายมาได้อะไรบ้าง หนึ่ง Soul Shield มังกรสมุทร ส่วนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ ถ้าคุณไม่มีเลย นอกนั้นไปหาเอง ส อย่าง แล้วก็สอง ปีกผีเสื้อ แสงดาวประกายทอง ก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ เขาทำให้ดูแล้ว อ่า ผลึกฮอร์โมนประกายคราม ก็คือตัวนี้ ประกายคราม คำว่าประกายคราม อ่า ได้แค่ไหน ก็อันนี้ผมเป็นมังกรเทพขั้นสี่นะครับ ถ้าคุณได้ประกายครามมาก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ ขั้นประกายครามกำลังดี ดูที่ว่าคุณสามารถอัปเกรดมันต่อได้ ไปผลึกมังกรเทพขั้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยที่มันไม่แตก แต่ว่าค่าอัปเกรดก็สาหัสอยู่นะครับ ใช้หินเปลี่ยนรูปขั้นสูงกับหินเปลี่ยนรูปร้อยนะครับ สาม สามกับร้อย แต่ว่ามันจะไม่แตกนะครับ ผมก็ทำมาเรื่อยๆ ขั้นสี่ละ ขั้นห้าก็ยังไม่แตกนะ แต่ยังไม่ทำนะครับ แต่พอขึ้นเกินกว่านั้นไป ขึ้นขั้นห้าไปเนี่ย มันมีโอกาสล้มเหลวละ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากก็สุดที่ขั้นห้าครับ เอาไว้ก่อน ต่อไปเป็น ลูกคริสตัลสัตว์เลี้ยงสุริยะขั้นห้า สุริยะขั้นห้า ถ้านับจากข้างบนลงมา นี่ ตรงนี้ครับ นี่ ไม่มาก ไม่น้อยนะครับ ถ้าถ้าถ้านับจากล่างสุดขึ้นมาก็อยู่ประมาณกลางๆใช่ไหมเนี่ยลองดูดิ ด้านล่างขึ้นมาหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบเอ็ดขั้นนะครับ ถ้าจะขึ้นไปอีกก็ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหกขั้น นะ คุณจะได้อยู่ตรงนี้ อ่า ถามว่าคุ้มไหม <coughs> เฉพาะคริสตัลสัตว์เลี้ยงสุริยะขั้นห้า ถ้าคุณไม่มีเลยอะเริ่มจากศูนย์อะ แล้วคุณพยายามหาของด้วยการซื้อกุไออัญมณีกุอัญมณีพิทักษ์ทะเลสาบมาตีเองอะ เอาแค่ถึงตรงเนี้ย คุณก็หมดเกินพันห้าแล้วนะครับ นี่พูดจริง ต่อไป วิญญาณเขาให้วิญญาณทายาทมังกรขั้นห้ามา ก็คือเท่ากับที่ผมมีอยู่ วิญญาณทายาทมังกรขั้นห้า สูงแค่ไหนก็มาดูนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นี่ด้วยขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แน่นอนครับ ถ้าคุณจะทำวิญญาณขั้นหนึ่ง ไปจนถึงวิญญาณทายาทมังกรขั้นห้า หมดเกินพันห้านะครับ ต่อไปเป็นจิตนะครับ จิตเขาให้จิตจันแรม จิตจันแรมขั้นห้า นี่ตัวนี้นะ จิตจันแรมขั้นห้า จิตจันแรมขั้นห้าก็อยู่ที่ อ่า นี่แถวนี้นะครับ จิตจันแรมตรงนี้ นะครับ ไม่มากไม่น้อยก็กำลังดี แน่นอนว่าถ้าทำเองจิตจันแรมขั้นห้าก็เกินพันห้าเช่นกัน ที่เหลือจากนั้น จะเป็น อ่า เครื่องประดับหกชิ้นนะครับ ก็มีสร้อยคอฟากฟ้า ต่างหูลมสวรรค์ แหวนเพลินธรรมชาติ แล้วก็เข็มขัด ถุงมือ สร้อยข้อมือ หกชิ้น อย่างที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้นะครับ ที่ต้องใช้เหรียญไปแลกเอา ก็คุณก็จะมีใส่ ให้ห้าชิ้น อ่า ก็หมายความว่าคุณจะมีขั้นหนึ่ง ห้าชิ้นนะครับ ไม่ใช่ขั้นห้า หนึ่งชิ้น เพียงแต่ว่า อ่า ของ พี วี พี เนี่ย เกรดตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับของ อ่า พี วี อี นะครับ อย่างเช่น ถ้า ถ้าคุณดูนะ อ่า เนี่ย แหวนเพลิงธรรมชาติใช่ไหม ขั้นห้า ถ้าขั้นห้าจะไปขั้นหก คุณเห็นไหมว่าเราใช้ดาวมังกรฟ้า มันไม่มีขึ้นว่ามีโอกาสแตกนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นศิลาเทพ แล้วคุณจะไปขั้นหก ถ้าคุณใช้ดาวมังกรฟ้ามันจะล้มเหลว เมื่อคุณเช็คไปจนถึงขั้นเก้า มันก็ไม่ล้มเหลวนะครับ ดังนั้นพวกเพลิงธรรมชาตินะ หรือ อ่า อ่ะ หรือต่างหูลมสวรรค์นะครับ นี่ เห็นไหม มันจะไม่ล้มเหลว พวกนี้เนี่ย สามารถใช้ดาวมังกรฟ้าอัปเกรดได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณได้มามันเยอะนะ แล้วดาวมังกรฟ้าคุณมี คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวมันเองอะ อัพขึ้นไปก็ได้ เพราะว่าใช้ดาวมังกรฟ้า วัตถุดิบที่ใช้ในการอัปเกรดมันน้อยนะครับ อ่า อย่างเช่น ผมให้ดูก็ได้ ลมสวรรค์ขั้นหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณใช้ตัวมันเองอัปเกรดนะ มันก็จะใช้ ห้าร้อย เลยนะ ส่วนอันนี้มัน ลืมมองไม่เห็นแล้ว อาจจะร้อยนะครับ แล้วก็มีหินเป็นรูป เกล็ดสีคราม แต่ถ้าคุณใช้ดาวมังกรฟ้า ก็จะอัพได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีดาวมังกรฟ้าเยอะแค่ไหนนะ แน่นอนว่าถ้าคุณอุดหนุนโปรโมชั่น คุณจะมีเยอะ หรือว่าถ้าคุณตามกิจกรรมก็จะได้มาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางกิจกรรมเขาแจกเยอะมากนะ อ่า สรุป ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มีคำเตือนอยู่นะ ผู้เล่นต้องเลือกอาชีพที่ต้องการก่อน เพราะว่าไอเทมตัวเนี้ยนะครับ อาวุธเพลิงพยัคฆ์เนี่ย นะครับ และสร้อยมือสร้อยข้อมือวารีสวรรค์จะได้รับตามอาชีพที่ผู้เล่นเลือกไว้ นะครับ แล้วก็จำกัดการซื้อสูงสุด หนึ่ง แพ็กเกจต่อ หนึ่ง ไอ ดี Garena ไม่สามารถรับค่าประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี จาก อ่า อี เอ็กซ์ พี วี ไอ พี ได้นะครับ เพราะซื้อจากตรงนี้ แน่นอนว่าถามว่าคุ้มไหม เอ่อ ถ้าเกิดว่า มองในมุมผม ผมมันก็คุ้ม แต่ผมไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะว่า หนึ่ง ผมไม่ได้เล่น พี วี พี นะครับ <laughs> สอง สอง คือของพวกนี้ผมมีหมดแล้วไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคน เอ่อ เพิ่งเข้ามาเล่น คุณอาจจะเพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้ เพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วคุณจ่ายได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าซื้อจากแม่ค้า นะ ถ้าสมมติคุณจ่ายได้ เอ่อ ต่อให้คุณไม่ได้ใช้ ประดับทั้งหมด ไม่ได้ใช้อาวุธ เอาแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ไปไกลแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมแนะนำนะ ก็คือคุ้มมาแหละ มันก็คือแพ็ค แพ็ค พันห้าร้อย นะครับ พูดง่ายก็คือว่า เรามีแพ็ค พันห้าร้อย ผ่านมาตั้งแต่ เอ่อ อาชีพนักธนูแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ยาวมานักธนู แล้วก็เป็น Blade Master Kung Fu Master แล้วก็ไล่ๆๆมา จนถึงปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแพ็ค พันห้าร้อย ล่าสุดก็จะเป็นของ Assassin นะครับ อันนี้ มันยังไม่เคยมีแพ็ค พันห้าร้อย ที่เกี่ยวกับ พี วี พี ออกมาเลย ก็ถือว่าเป็นของใหม่นะครับ ให้สำหรับทุกๆสาย ถ้าคุณพร้อมเปย์ คุณก็พร้อมสู้ นะครับ แต่ว่าเกมนี้นะ พี วี พี คิดของนะครับ ฝีมือ ส่วนหนึ่ง ไอเทมส่วนหนึ่ง คุณมีของถ้าไม่เก่งก็ตายก็แพ้อยู่ดีนะครับ ยังไงก็ ไม่ใช่ว่ามีของแล้วเก่งนะ ซื้อมาแล้วแล้วอยากลง พี วี พี ก็ต้องฝึกก่อนนะครับ ฝึกถาม Channel นะครับ Channel น้องๆที่เก่ง พี วี พี มีเยอะนะครับ มีหลายท่านเลย ก็ลองไปหาดูใน YouTube นะ เอ้ย ส่วนใหญ่เขาสตรีมใน Facebook ก็มีนะครับ ยังไงก็ลองหาดูแล้วกัน ถ้างั้นก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ